สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดเกี๊ยวเนาะ ไปซื้อเกี๊ยวซ่ามาสองแพ็คเจ้า แกะใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่คือน้ำจิ้มเปิ้นเจ้า ไปเจ้า เอาไปย่างไปทอดกั๋นเนาะ ทำแบบง่ายๆ เจ้า เกี๊ยวสำเร็จรูปเจ้า ไปซื้อมาเจ้า แถวร้านจะมีขายเนาะ น้ำมันมะกอกเจ้า จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เนาะ ทอดไฟอ่อนๆ เจ้า จะได้ไฟแรงมันจะไหม้เนาะ กิ๋นคนเดียวสบายมากเจ้า สองแพ็คอิ่มพอดีเลยเนาะ ป้าเปิ้นเอากับข้าวเจ้า สองแพ็ค แพ็คเดียวบ่อิ่มเนาะ <coughs> ทอดเกี๊ยว ทอดเกี๊ยว เฮาไปเลือกซื้อเอามาเจ้า ในร้านก็จะมีขาย มันจะมีทั้งผัก ทั้งหมู ทั้งไก่ เอาผสมกั๋นเนาะ แต่ป้าดาวเลือกเอาตี้มันมีผักเจ้า อันนี้มันเป๋นเกี๊ยวนึ่ง บ่ใจ้เกี๊ยวสดนะเจ้า เกี๊ยวนึ่งเรียบร้อยละ เพียงแต่เฮาเอามาทอดมาหยัง น้ำมันใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ ป้าดาวก็ใส่ไปหาหน่อยเนาะ ใส่น้ำมันมะกอก บ่ตันหยังก็หอมแล้วนะเจ้าน่ะ ญี่ปุ่นหนาวแล้วนะเจ้า ป้าดาวใส่เสื้อผ้าสำลีนี่เหรอ <laughs> หนาวแล้วนะ ถ้าดีใจ๋เจ้า ก็อากาศหนาวละ ป้าดาวบ่ชอบอากาศฮ้อนเจ้า ถึงจะใส่เสื้อผ้าหลายๆ ตั๋ว แต่ป้าดาวก็ชอบเจ้า ชอบอากาศหนาวเนาะ อากาศฮ้อนนี่ โอ้ มันมีก้าเหงื่อก้าไคล อย่างฮู้เจ้า ขนาดบ่ได้ทำงานเนาะ ป้าดาวนี่เหงื่อจะเยอะ อากาศเย็น อากาศหนาวแล้ว ใส่เสื้อสองตั๋วแล้วนะเจ้า เสื้อผ้าสำลีตังนอกหนึ่งตั๋ว เสื้อซับตังในหนึ่งตั๋ว สองแล้วนะ อาบน้ำ 35 องศาแล้วนะเจ้า น้ำฮ้อน กำเดียวก็สิ้นเดือนนี่ 40 องศาเจ้า อาบน้ำฮ้อน เต้าน้ำลวกไก่เจ้า เต้าน้ำลวกไก่ ซื้อมาทำกั๋นดูเจ้า เกี๊ยวเนาะ ซื้อแบบสำเร็จรูปเจ้า ซื้อตี้มันเป๋นข้าวแป้งบางๆ อะเจ้า มันจึงมีหลายยี่ห้อแล้วเนาะ แป้งบาง ตังในเป๋นผักเยอะ อร่อย สุกแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เกี๊ยวซ่าเนาะ พร้อมกับน้ำจิ้ม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จ๋ำได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ